Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ คาริเบียนโฮมลาดกระบัง เพิ่มอิสระในการใช้ชีวิตให้มากขึ้น กับบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นที่ให้คุณเริ่มต้นชีวิตในแบบที่ต้องการ ท่ามกลางสังคมที่ให้ความเป็นส่วนตัวและชีวิตที่ทันสมัย ลงตัวด้วยฟังก์ชันการใช้งานภายในที่สมบูรณ์แบบ ขนาดพื้นที่ 52.5 ตารางวา จำนวน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปดูกันเลย การเดินทางไปยังโครงการคาริเบียนโฮมลาดกระบัง โดยเริ่มต้นจากเมกะโฮมมีนบุรีถนนสุวินทวงศ์ฝั่งขาออก ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนสุวินทวงศ์ประมาณ 11.6 กิโลเมตร จากนั้นให้กลับรถ ขับต่อไปบนถนนสุวินทวงศ์อีก 300 เมตร ให้เลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าสู่ถนนฉลองกรุง ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนฉลองกรุงประมาณ 3 กิโลเมตร แล้วเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย ให้ขับต่อไปอีก 200 เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนโครงการ ขับตรงไป 260 เมตร ให้เลี้ยวขวาแล้วขับต่อไปอีก 450 เมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านหน้าค่ะ ถึงแล้วจ้า โครงการคาริเบียนโฮมลาดกระบัง
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management